มาเลยค่ะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งมือเดียวป้ายแดงใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำมี Toyota Fortuner มารีวิวกันนะคะสำหรับตัวนี้เครื่อง 3,000 ตัว V ตัวท็อปนะคะ ปี 2012 ขาวสวยเลยนะคะสำหรับตัวนี้สีบางเดิมโรงงานนะคะ ผิวพรรณสวยงามนะคะ ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะ เป็นตัวโฉมแชมป์กันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นี่สภาพสวยๆ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะคะ ด้านบนมีจมูกอินเตอร์คูลเลอร์เป็นเครื่องดีเซลโรงงานนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านในเลยสำหรับคันนี้นะคะ ผิวพรรณสวยๆนะคะ เป็นออกสีขาวมุกนะคะสำหรับตัวนี้ใครหาอยู่โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะได้รถมือเดียวป้ายแดงนะสำหรับตัวนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ 17 นะคะ แล้วก็ดอกยางเต็มใช้งานยาวนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆมาร์คสีนะคะ นี่สภาพสมบูรณ์นะแชสซีสวยทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีตัดต่อนะคะ รถสวยสภาพดีใครหาใช้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวพับและปรับไฟฟ้าได้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงรอบคันเรียบร้อยนะคะ ด้านบนมีราวให้ด้วยนะคะราวแหลกหลังคานะคะ นี่สภาพสวยเลย มือจับมีที่รองกันรอยนะคะ โครเมียมนี่ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ มุมกว้างสวยเลยนะคะ สีขาวนะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาสีนี้อยู่นะคะ รีบเลยนะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ โฉมแชมป์เดี๋ยวไปเปิดดูรายละเอียดภายในกัน ก็สำหรับในส่วนของตัวภายในจะเป็นทูโทนนะคะ สีเบจตัดกับตัวสีเทาเลย สภาพภายในไม่มีช้ำเลยนะ ประตูได้เดิมนะคะ ประตูได้เดิมซีลตะเข็บน็อตไม่ขยับ เนี่ยให้ดูแบบไปทุกซอกทุกมุมนะคะ ให้ดูทีละจุดเลยทุกซอกทุกมุมแบบชัดเจนนะคะ นี่แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะบุด้วยหนัง นี่สภาพใหม่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้สีเข้มนะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะ นี่มีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ตัวซอกนะคะ ตัวซอกด้านหน้า น็อตนะคะ นี่เหลี่ยมชัดเจน ไม่มีขยับ ไม่มีไขได้ซอกเดิมตะเข็บเดิม นี่เม็ดอาร์คคมกริบนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำหรือชนหนักจมน้ำตัดต่อไม่มีแน่นอนนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ มาดูรถตัวจริงลองชมลองขับได้ กระจกพับและปรับไฟฟ้าได้นะสำหรับตัวนี้ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นสีก้านนะคะนี่หนังหุ้มให้ใหม่นะคะสำหรับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กรับสายวางสายได้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตรงนี้จะเป็นลายไม้สีเข้มสวยมากนะคะ เดี๋ยวน้ำให้ดูเลขไมล์กันด้วยว่าคันนี้ไมล์อันนี้เป็น cruise control นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมี cruise control นะ เจ้าของเดิมติดเพิ่มเติมมานะคะ เลขไมล์ 160,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ได้รถสวยๆเลยนะคะ จอได้จอเดิมนะคะ ได้จอเดิมโตโยต้าเลย นี่ แล้วก็คอนโซลกลางก็จะเป็นลายไม้เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยนี่จอเดิม Toyota นะคะ ลายไม้สวยๆ ตัดด้วยลายเส้นโครเมียม จอก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ชัดแจ๋วนะสำหรับตัวกล้องนะคะ ตัวแอร์เป็นแบบออโต้ ใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้ก็จะมี กันลื่นนะคะ ที่จุดบุหรี่นะ แล้วก็เสียบ AUX USB ได้มีที่ชาร์จให้พร้อมนะคะ คอนโซลก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้หัวเกียร์ก็จะเป็นลายไม้สีเข้มเช่นเดียวกัน นี่สภาพยังสวยนะ ตัวเกียร์สวยเลยนะคะ นี่คอนโซลกลางก็สวย ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ช้ำนะคะ ได้เบาะหนังนะ ตัวนี้ได้เบาะหนังสภาพดีเลยนะคะ ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ สังเกตว่าเล็กน้อยมากๆนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ สะดวกสบาย มีสครับเพจกันรอยนะคะ มีโลโก้ Fortuner พี่ๆท่านไหนหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะ เพดานขาวจั๊วะนะคะ มีแอร์หลังคาด้วยนะคะ เป็นตัวแอร์ราว เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน น็อตไม่มีขยับไม่มีไข แล้วก็โตโยต้านะคะ เนี่ยปั๊มอยู่ครบเลย อย่างที่บอกว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังหาใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็ แนะนำนะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบจะได้ความต่อเนื่องของรายละเอียดตัวรถที่ชัดเจน เพราะว่าน้ำพาดูทุกซอกทุกมุมไม่กักเลยนะคะ แช่ให้ดูกันแบบชัดเจนนะ ไม่มีแบบว่าถ่ายฟื้บฟ้าบเร็วนะคะ อันนี้ถ่ายแบบแช่ให้ได้ดูกันแบบจะๆเลยนะคะ เนี่ยให้ได้ดูเลย ซีลตะเข็บนะคะ เม็ดอาร์ค น็อตไม่ขยับเลย นี่ให้ดูเลยนะคะ เห็นรายละเอียดชัดเจนนะ พื้นพรมสะอาดสะอ้าน พร้อมใช้งาน ตัวเบาะได้เบาะหนังทั้งคันนะคะ มีที่รองแขนตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวเบาะแถวกลางสามารถพับได้นะคะ แน่นเปี้ยเลยนะคะ ตัวเบาะนี้ก็พับได้นะคะ แล้วก็สามารถพับได้อีก step หนึ่งนะคะ นี่ตัวกดนะคะ เลื่อนไปข้างหน้าก็จะพับได้อีก step หนึ่ง อันนี้ขออนุญาตไม่ได้พับนะคะ เพราะว่าใช้มือเดียวอาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะคะ เบาะด้านหลังก็นั่งได้นะคะ แล้วก็สามารถพับแขนด้านข้างได้ แอร์ราวนะคะ ปรับตรงกลางได้เลยนะคะ สำหรับแถว2แถว3มีทั้งหมด3แถวเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่านั่งข้างหลังแล้วจะร้อนนะ แอร์ถึงกันหมดทั่วคันนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้านเลย พร้อมใช้งาน มาดูมาชมมาลองขับได้นะคะ นี่สีสวยเงาวับเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟกลมนะคะ สำหรับตัว Fortuner โฉมแชมป์นะคะ จะเป็นไฟกลมนะ ไฟท้าย นี่มีที่รองกันรอยให้ด้วยนะคะ ตรงท้ายนี่ ติดมาสวยเลยนะคะ ดูเต็ม ด้านบนมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรก มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะตัวนี้ ด้านล่างยางอะไหล่มีให้ครบ ช่วงล่างสมบูรณ์นะคะ นี่ช่วงล่างสมบูรณ์ ยางอะไหล่มีให้ครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงมีพร้อม มีกล้องถอยหลัง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหลัง ด้านหลังก็มีถาดให้ด้วยนะคะ มีถาดให้ด้วยนี่ พร้อมนะคะ เอาไว้วางแบบว่าเวลามีของอะไรที่ต้องเปียกนะคะ จะได้ไม่เลอะ แล้วก็เบาะแถวหลังอย่างที่บอกสามารถพับแขวนด้านข้างได้นะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่ได้พับให้ดูนะคะ ขออภัยด้วย นี่สภาพสวยๆเลยนะ เพดานขาวจั๊วะ แอร์มีทั้งหมด3แถวเลย รายละเอียดดีนะคะเดี๋ยวมาดูความเดิมด้านท้ายนะคะ ตะเข็บเม็ดอาร์ค แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์ก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ได้ท้ายเดิม ฝาท้ายก็เดิม น็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบ สภาพสมบูรณ์ อันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ ช่วงวันก่อนฝนตกก็อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่ ภายในกว้างนะคะ ภายในกว้างใครหารถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะ นี่ดูทรงนะคะ สวยเลยนะคะ สีออกขาวมุกนะคะ ตัวนี้ รีบทักรีบสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นี่เบาะด้านหลังนะคะ นั่งสบายประตูนะคะ นี่ประตูเดิม สองด้านเดิมหมด อย่างที่บอกว่าให้ดูทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะคะ ไม่กักรายละเอียดนะ รถเดิมจริงกล้าให้ดูหมดแน่นอนนะคะ เนี่ยน็อตไม่มีขยับเลย ซอกเดิมตะเข็บเดิม ปั๊มอยู่ครบหมด อย่างที่บอกไปคันนี้ได้รถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ เนี่ยภายในสะอาดสะอ้านไม่มีช้ำ น็อตแก้มด้านซ้ายนะคะ นี่ให้ดูเลยน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดราคาน้ำมีแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ๆสามารถคลิกตรงคำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีรายละเอียดบอกนะคะ และเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีบอกราคากันด้วยนะคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องD4D Common Rail นะคะ Intercooler ด้านบนเลย เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าน็อตนี่ไม่มีขยับไม่มีไขนะ เหลี่ยมชัดเจน คานด้านล่างนะคะ คานด้านล่างตรงเป๊ะไม่มีคดงอไม่มีไร้คานนะคะ เนี่ยได้รถสภาพเดิมแน่นอน นี่ดูความคมของเม็ดอาร์คนะคะ เนี่ยไปกันแบบช้าๆชัดๆเลยนะ ให้พี่ๆได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ ว่าเนี่ยรถมันเดิมจริงนะคะ สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์นี่ แช่ให้ได้ดูเลยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ปั๊มทุกอย่างอยู่ครบ เนี่ยน็อตไม่ขยับ นี่เพจเดิมโรงงานนะคะมอก.อยู่ครบ นี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะปั๊ม L ด้านในปั๊ม L ก็อยู่ครบเช่นเดียวน็อตไม่ขยับนะคะอันนี้ฝากระโปรงได้เดิมเลยนะน็อตไม่มีไขเลยนะคะ นี่สภาพเครื่องยนต์แห้งๆ clean นะคะแห้งๆ clean เลยนะคะมาร์คสีตามจุดต่างๆมีให้เห็นชัดเจนไม่มีน้ำมันรั่วซึมหรือไหลเยิ้มเลย สภาพห้องเครื่องสวยๆ นี่เม็ดอาร์คนะคะ ดูทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะพาชมทุกซอกทุกมุมนะคะ ด้านหน้านะคะสติกเกอร์ต่างๆมาร์คสีน็อตเดิมนะคะ ฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์นะคะนี่ซับในไม่มีร่องรอยการไล้สีนะได้รถเดิม นี่ซับในห้องเครื่องไม่มีการไล้สีปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะคะ นี่เลยให้ดูนะคะให้ดูเหลี่ยมสันต่างๆนี่ปั๊ม R ก็อยู่ครบนะเนี่ยเลขปั๊ม R ด้านในก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะแก้มรางน้ำน็อตไม่มีขยับทั้งสองฝั่งนะคะอย่างที่บอกว่าได้รถเดิมแน่นอนนะคะน็อตไม่มีขยับเลยสำหรับคันนี้นะคะ ปั๊ม R นี่คานเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการไล้คานนะ น้ำยาชมพูใสๆหม้อน้ำเดิมมาร์คสีตรงจุด เนี่ยให้ดูเลยนะคะเนี่ย หม้อน้ำเดิม สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะคะ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะตัวนี้ เช็คศูนย์ทุกระยะนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 539,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสนใจโทรมาได้เลย 0834626966 ก็ฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกระดิ่งหน้าช่องไว้ด้วยนะคะมีรถสวยๆแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ